นี่นะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือน 11 2564 นี่เราจะกลับไปหาน้องแชมป์นะครับ ตอนนี้เวลา เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง ตอนนี้เวลากี่ทุ่มเนี่ย 3 ทุ่มนะ เดี๋ยวเราก่อนที่จะออกเดินทาง เราก็สแวบกันก่อน เอามาม้าจัดการเลย โอเคนะครับ ผ่านแล้วเนาะนะครับคนละ1ขีด2คน ทีนี้เราก็จะกลับไปหาน้องแชมป์กันแล้วนะครับ เราจะเดินทางกันตอน 3 ทุ่มนะครับ ดูว่าเราจะถึงนู่นกี่โมง ขึ้นนะ มันนอกของฉันเดี๋ยวมันนอกของฉัน เส้นทางครับ นี่ดูนะ8 ชั่วโมง 59 นาที ประมาณ 9 ชั่วโมงเนาะ628 กิโลเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องแชมป์กันเนาะนะครับ ใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมง นะครับ เดินทางกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้ ตี 1กับอีก 5 นาทีเนาะนะครับ เราก็มาจากกรุงเทพนะ ใช้เวลา ออกจากบ้านมา 3 ทุ่มเนาะตอนนี้ตี 1ก็ 1 2 3 4 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แวะพักอยู่ที่ ปั๊มปตทเลี่ยงเมือง โคราชเนาะที่จะมุ่งหน้าไปขอนแก่นออกขอนแก่นเนี่ย ใช้เวลา 4 ชั่วโมงเนาะตอนนี้จอดพักรถเติมน้ำมัน เมื่อกี้เติมไปอีก 1,400 บาทเนาะนะครับ จากเมื่อกลางวันเติมมา 1,100 น้ำมันมีประมาณ 75% แล้วเมื่อกี้ลดไปเยอะเลยเนาะนะครับ เติมไปอีก 1,400 บาทเนาะตอนนี้ จอดพักรถอยู่ที่ปั๊มปตทเลี่ยงเมืองนะครับ จะถึงตอนไหนค่อยมาดูกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเพิ่งนะ เรามาถึงบ้านนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะโทรหาอสมก่อนว่าเขาจะให้เราทำยังไง แต่เมื่อคืนน่ะก่อนที่จะมาเราก็ ตรวจ เอเจนเทสมาแล้วเนาะนะครับแต่มาถึงบ้านจะดูก่อนว่าเขาทำยังไง กำลังโทรหาอสม ครับครับ ครับหลังจากที่เรา ตรวจจากกรุงเทพมาเนาะ มาถึงบ้านนอกก็จะตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความสบายใจอันนี้เราซื้อมา เส้นนี้กี่บาทนะแม่
125 บาท
125 บาทซื้อที่ คลังยา ตรง ไอ้ไทยเจริญเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจซ้ำอีกรอบเนาะเพื่อความสบายใจเดี๋ยวเราจะได้เจอลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เมียตรวจก่อน
ดูที่ตรวจเหมือนที่ตรวจครรภ์เลยอ่ะ
มันตัวติดคันไม่ใช่ที่ตรวจคันเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นที่ชุดตรวจโควิด
ตรวจ เดี๋ยวมาดูทับทิมว่าจะลูกจะเจอแล้วลูกจะทำยังไง
เด็กเข้าห้องน้ำขุดยางไปเอง
ไปเพิ่นบ่อยากมาทางนี้
ว่าโอ้เพื่อนเยอะใช่แหละ
เห็นแล้วบ่
เอ๊
ย่าน
ย่าน
ย่านน่ะที่มาหาหยาด้วยน่ะน่ะที่เสือดิย่าน ไปลูก
สวัสดีครับแม่ยังสวัสดีครับแม่ยังสวัสดี
สวัสดีครับอยู่ ตื่นใจ
จำแม่ได้หรือเปล่า
ได้
ฮะลูกฮะ
เปิดหน้าออกให้ลูกเห็นหน่อย
จำพ่อได้ไหม ตาเอ๋ไปหาค้อนกันปะ
สวัสดีครับ
ไปหาค้อนกันปะ
สวัสดีครับป้าก่อนสวัสดีครับ
นี่ไงของหนูนี่ไป เดี๋ยวป้าอุ้มไป ไปหาค้อนกัน
ไป
พ่อเนี่ยแหละไป
พ่อ
ไปหาค้อนกัน
ไปพ่อหรือไปกับแม่
ไปหาบีมไปหาบีมกันดีกว่า
หาบิมบิม
ไปหาบีมกันเนาะเนี่ยรถเราจอดอยู่ตรงนู้น
บิมอยู่ไหนบิมบิมอยู่ไหน
กระเป๋า
รถเราจอดอยู่ตรงนู้น โอ้ยใครเนี่ย
สวัสดีครับป๊าป๊ายัง
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับก่อน
โอ้เออเดี๋ยวไปกับแม่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไป
ว่าอยู่หาขาเพิ่นอยู่นี่
ไม่ต้องร้องลูก ครับครับครับผ้าผ้าผ้าเออเออเดี๋ยวแม่ไปเก็บให้เดี๋ยวแม่ไปเก็บให้
คุณครับ
เออเออของน้องนี่แหละลูก
พรุ่งนี้แชมป์ไม่มานะครับแชมป์จะไปเที่ยว1 วัน ขออนุญาต
ไหนล่ะค่ะนี่
มาเดี๋ยวพื้นที่เสี่ยง
ว้าย
มาคอยตรวจเลยล่ะ
ดังมาสุดทางอยู่บ่
เนี่ยจากกรุงเทพก็แย่มากเมื่อเช้านี่ก็มาแย่อีก
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย ขอบคุณครับ
จะไปเที่ยวไหนกัน
เอาบอกคุณครู
จะไปเที่ยวสกลครับ จะไปเที่ยวสกลครับ
เพิ่นมายายว่าเอาอยู่รถว่าสั่นก็เลยว่าเอาอยู่เอาไว้รถยายมาที่โตนเล่าแล้วล่ะแล่นหาแล่นหลังอยู่
ผู้เฒ่ามีลูกน้อยมันเป็นวันนวัฏจักร
ที่โตนเล่า
ขอบคุณครับ เนี่ยรถเรานู่นน่ะจำได้เปล่า วันจันทร์เจอกันครับ เนี่ยรถเราอยู่ตรงนู้นอ่ะเห็นไหม เนี่ยรถเราเห็นไหม
ใช่รถน้องไหมลูก
ใช่รถน้องเปล่า
ใช่รถน้องหรือเปล่า ฮะ
งงครับตอนนี้แชมป์กำลังงงๆครับ
ใช่รถน้องหรือ
ใช่รถน้องเปล่าเออรถหนูขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้น
เอาขนมไหมเอาขนมไหมไปแม่พาไปเอาขนม เอาขนมอันไหน เอาขนมอันไหน เอาโป่งเหรอ เอาโป่งเหรอ
เอาอีก เธอเตรียมเงินโอนเงินมาให้ย่าเธอไว้เลยเดือนละ 5,000
แน่นอนอยู่แล้ว
แชมป์มาเลิกเรียนก็มาหยิบเอาหยิบเอาโลด
จังที่แล้ว มาโรงเรียนก็ต้องตามใจเสียจากมา
ย่องเอา ไปแจกที่รถนะ ไปแจกที่รถนะ
เอาเงิน
เอาจ่ายย่าเร็ว
เอาเงินให้ย่า
เงินให้ย่าเร็ว เก่งเหรอวะ
เก่งเลยจับพวง
โอ้เก่ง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  ขอบคุณครับ ไปขึ้นรถเราไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถนู่น
กับย่า
ไปเที่ยวเร็ว ไปเร็วเออขึ้นรถไปขึ้นรถไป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 
ถ้าพูดว่าให้เก่ง
ไป
โด
เนี่ยรถใครจำได้ไหม
ใครจำได้ไหม
เออ ใครขับกับป๋า
ขับกับป๊าป๊า
ใครเคยขับกับป๊าป๊า นี่รถใคร รถแชมป์หรือเปล่านะ รถแชมป์หรือเปล่านะใช่รถลูกเปล่า ฮะใช่รถน้องเปล่า
รถน้องครับ
ไหนได้อะไรแกะดูสิ ได้อะไรแกะดูสิ
ดูสิให้ป๊าป๊าดูสิ
นี่อะไรแกะดูสิแกะให้พ่อดูสิ ขี้มูกเป็นขี้มูกคิ้วหลอกเหมือนพ่อเลยดูคิ้วหลอกครับ เหมือนพ่อเป๊ะเลยโอ้โหเก่งจังเลยลูก
เก่งจังเลยไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลยไปหาย่ากันเนาะไปทุ่งนากันเนาะ
ไปนาไปนา
ไปนากันดีกว่าเนาะ
ไปนาไป
ไป หลังจากเราล่อมาถึง พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
หลังจากเราล่อมาถึงนาแล้วทีนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์เขาด้วยรถ เดี๋ยว
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับป๋าก่อน
ครับ
ครับ
ถ่ายหน้าเขาดิถ่ายหน้า เป็นยังไงลูก ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหม
เอาไหม เอาไหม ถ้าไม่เอาคืนนะ ถ้าไม่เอาคืนนะ อันนี้ของขวัญวันเกิดนี่เนี่ยของขวัญวันเกิดฟ้าซื้อให้ ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันเกิดครบกี่ขวบ
2 ขวบ
2 ขวบ
2 ขวบครับ
นี่ตักดินพื้น นี่เอานี่นี่ พื้นนี่ดืนตักดินครับพื้น เอาเขียนเอาเอาเขียนเอา
โอ้เอามือออกด้วย
เป็นไงดีไหม ชอบไหม ชอบไหมเนี่ย ไม่เสีย เสร็จแล้วก็โอนสวนยางให้เลยนะ เอารถตักดินมาล่อหลอกล่อแล้ว
ไม่ตื่นมาไปกระรุ่นเด็กแต่ปองยา
ไปไหนลูก
มาหน้านี่บาทนี่แนวมันบ่มาจากเที่ยวบาทมีแต่คนมา
ไปไหนไปรถเหรอ เอาจูงมือจับมาไปจูงมือไป
ออกยา
อุ้ยไปอย่างอุ้ยลูกไข่คือโอ้ขับปะ
โอ้น่ะที่ขี่รถบอกล่ะ
โอ้หลานจะไปขี่รถไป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 
เอา bye bye ก่อน bye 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 ปู่ก่อน bye bye
บายบาย บายบายก่อนบายบายย่าด้วย ย่าด้วยบายบายย่าด้วย
แม่
โอ้ยไปไป
bye ย่า
ให้ป้าอุ้มก่อนให้ป้าอุ้มก่อน ให้หอมแก้มก่อนนะขอหอมแก้มก่อนหอม ถึงจังเลย อ่ะยืนรออ่ะขับรอนะ ขับรออ่ะขับรอ ขับรอ ดีลูกเดี๋ยวตก ถามย่าที่แชมป์ขับย่าจะขึ้นด้วยไหม
ป๋าป๋าเรียกป๋าแล้ว
ครับครับครับ